สวัสดีครับมื้อนี้วัน พุธที่ 6 นะครับ ธันวาคมแล้วครับ2566นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาด เทศบาลห้วยผึ้งนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ ตลาดสดอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นตลาดมืดมือนะครับแต่ว่าผมมาตอน เย็นๆนะครับเป็นตลาดตอนเย็นๆ นะครับก็มีของขายหลายนะครับอาหารพื้นบ้านของเฮา นะครับ
กระปูพุด
สวัสดีครับนี่เอาผู้อยู่ใกล้ๆก่อนนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
บักบวบก็มีค่ะ
เอาอันอยู่ใกล้ๆไม่หยังก่อนนี่
บักม่วง
เอาบักม่วงย่ามนี่ก็มีบ่
ค่ะ
ถุงเท่าไหร่แล้วนี่
20 บาท
20 บาทโอ้สามหน่วย
3 หน่วย20ค่ะ3 ถุง 50ตกไป9
สามหน่วย20 สามถุง50
ลูก50 บาท
ลดทันทีถูกๆบักม่วงย่ามนี่ก็มีแล้วเนาะ
จ้า นี่ค่ะของอีสานเฮาบ่อึดบ่อยาก
บักม่วงฤดูหนาว ออกได้สุย่ามติ
จ้า
บักแตงหน่วยเท่าไหร่ก็20 บาท
หน่วยละ20 บาทถุงละ 20อันไป
ถุงน้อยๆถุงน้อยๆนี่ 20 บาทเอา
จ้า
นี่แหละของแม่ค้าเพิ่นล่ะมีบักโม่อีกบ่เดี๋ยวนี้
บักโมมาแต่ตลาดดอนหันค่ะมาแต่พิษณุโลก
บักโม่ตลาด บักโม่ตลาดดอนหัน
ค่ะมาแต่พิษณุโลก
อำเภอยางตลาด อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
จ้า
บักโม่
มาจากเหนือ
ตอร์ปิโดตัวนี้เนาะ ตอร์ปิโดนี่ตอร์ปิโด ลูกเท่าไหร่ล่ะตอร์ปิโด
60 บาท 70 บาทค่ะ 50 บาท
โอ้60 บาทแล้วแต่ขนาด
ค่ะแล้วแต่ไซส์
มีซุมื้อเลย
เห็นนะบอลน่ะ
มีทุกวัน จะกินบักแตงโม
อยู่น้ำปู
บักแตงโมบักแตงไทยมานี่เลย
พูดเลยแถวนี้แซ่บ
ได้หยังแล้วครับมื้อนี้
นี่เด็ก
บักแตงโมบ่
แตงโมกับแตงไทย
โอ้สองหน่วยเลยบักใหญ่เลย
ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ
มือมาใหม่หน่วยใหญ่
โอ้หนวงมาใหม่หน่วยใหญ่ๆ แตงไทยก็มีแตงไทยมาตลาดโคกดอนหันเด้อครับอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์นี่ครับมาหาแม่ค้าเพิ่นดัดแตงโมก็ได้ตามแล้วแต่ขนาด
มื้อเช้าก็ไปเอาอีกแล้ว
นอกจากแตงโม โอ้มื้อเช้าก็ไปอีกบ่ครับบ่
จ้า
ตอนเย็นก็มาขาย
ค่ะ
มีหมดอยู่นี่เด้อ
มาหอดที่4 โมงเช้า
เป็นหยังอยู่ในถุงนี่
บักม่วงบ้วยค่ะ
บักม่วงบ้วยบ่
บักขามดอง
ตัวนี้ไหมโอ้บักขามดอง
บักขามดอง
บักม่วงบ้วย
ค่ะ
มีหมด <laughs> สดก็มีบ้วยก็มี
มีบักม่วงบ้วยฝรั่งบ้วย ค่ะ
แตงไทยห้อยบ่แม่น
บักบวบค่ะ
บักบวบโอ้ยสายตาเนาะ20 บาท
ค่ะ20 บาท20 บาท
20 บาทเอา
วันนี้ขาย10 บาทก็ขายหมกบวบนะ
<laughs> ขายวันนี้ขายเอากำไร
วันนี้ขายกำไรทุกอย่างค่ะแตงโมก็กำไร
ขายกำไรทุกอย่าง ขอให้ได้ขาย ขอให้ได้ขายขายกำไรทุกอย่างเลยบ่นี่ขอให้ได้ขาย
เล็กน้อยแต่เฮียเงินน่ะจุก
กล้วยมาหน่วยยามแต่ช่วยรวยใส่ลายอยู่บ่นี่กล้วยหอมบ่ครับนี่
กล้วยหอมหมูสีค่ะ
กล้วยหอมกล้วยหอมหมูสี
ค่ะ
เอาของเฮาอีกบ่นี่ก็ได้
ค่ะ
เอาผมว่าเป็นของแม่ค้าผู้นั้นบ่แม่นเนาะเป็นของเฮาคือเก่า
ของแม่ค่ะผู้นั่นละ
โอ้กล้วยหอมหมูสีนี่หมูสีนี่จากปากซ่องบ่
จากบ้านเฮาค่ะ
เอานึกว่าปากซองหมูสีตำบลหมูสีจากบ้านเฮา กล้วยใหญ่ๆยาวๆหวีเท่าใดล่ะนี่ครับแม่ค้า
นี่ละ
เอาแม่ค้า
บักสันบ่ทัน
บ่ทันหัวใจราคาอยู่แม่ค้าก็ได้
จานดาว
โอ้นะครับบักฮุงเอางามๆเลยเด้อนี่ ของแม่ค้าเพิ่นผักมาละ10 บาทเด้อครับนี่เด้อ
จ้า
เอาเมื่อกี้อุดหนุนเหรอ10 บาท3มัดเศร้า ผักกาดดอกยามหนาวสิงามเลยครับผักกาดดอกยามหนาว เพราะว่าปลูกไร่สารพิษละยามนี่เนาะ มันหยังในกะละมังกบ อบนะครับ กิโลเท่าไหร่กบเฮา
150
150หน่อไม้ได้ครับอันนี้เป็นหน่อไม้
ไม่
50 บาทหน่อไม้ที่ฝานแล้วเอาไปแกงไปซุปได้เลยเนาะ มีหมดอยู่นี่เด้อเอา กระปูนี่กระปู
ปูก้นจ้า
กลน้ำให้น้ำหน้าไปขุดเอา น้ำนี่บ่อึดครับเกี่ยวเขาแล้วสิเบิดกระปูเด้อ เอาถุงละ50 บาทอันนี้เศร้าบ่
บ่จ้า
โอ้50เนาะมันหายากเนาะ กว่าจะไปขุดได้ <laughs> นี่มาอุดหนุนแม่ค้าอยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆรถบักโม่นี่เด้อนี่เด้อเอาแม่ค้าเพิ่นอยู่นี่ซุมื้อแล้วเนาะ
จ้า
ทุกวันนะครับ มาขายเอากำไรขอให้ได้ขาย
ขอให้ได้ขาย
<laughs> ขอให้ได้ขาย กำไรหน่อยบ่เป็นหยังขอให้ได้ขายบักฮุงกองไอเล่อยู่บัดนี้ จานเท่าไหร่แล้วของเฮา
20 บาทจ้า
<laughs> ว่าเนี่ย20 บาทบักจานมันใหญ่นี่นะ
แมน
โอ้สามารถถูกแต่บัดนี้ มาเอาเด้อพี่น้องเด้อตลาด อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ยังมาแรงครับยังมาแรงยังบ่ายๆบ่ายๆมีหมดมื้อละแต่ว่าบ่ายๆมาเอาพวกผักพวกหยังก็มีนะ10 บาท3กำ20 บาทครับของแม่ค้าเพิ่นถือได้นี่ผักบุ้ง ผักกันจ่องผักนี่เด้อ นะครับแต่ว่ามีแนวนางเอกอยู่นี่คือปลากดคั่งครับนี่ อันนี้คือปลากดคั่งจานเท่าไหร่ล่ะครับ
จานละ100
โอ้จานละ100เด้อปลากดคั่งโอ้นี่โอ้น้ำแข็งเต่งอยู่เนาะบัดใดน้ำแข็งปลากดคั่งอันนี้เป็นปลากดที่ได้จากอ่างเก็บน้ำ
ห้วยเพิง
ห้ว ยฝาห้วยเพิงของเฮาเด้อ อำเภอห้วยเพิงนี่ เป็นอำเภอเขาเรียกว่าอำเภอสามอ่างนะครับมีอ่างเก็บน้ำมีห้วยอยู่สามห้วย ห้วยสะทดห้วยปลาฝาครับห้วยหยังก่อนสุดท้ายห้วยพึ่งเนาะ
ห้วยเพิง จ้ะ
ทีนี้ปลาพวกนี้นะครับนี่เด้อไปเอาในหนองมานี่ขายซุมื้อครับ จานละ100นะครับปลากดได้อยู่นี่แหละนี่ปลากดนี่จานละ100ตัวงามๆครับเพราะว่าเป็นปลาอ่าง อ่างนะครับอ่างเก็บน้ำบ้านเฮาเนี่ยครับน้ำห้วยเพิงนี่มี3อ่าง นะครับอันนี้เราเอามานะครับนี่แม่ค้าเพิ่นนั่งขายนี่ทุกมื้อครับอยู่นี่ พี่น้องเขามานี่นะครับด้านลานจอดรถเขามาก็สิเห็นเลยเด้อครับเด้อ เอานี่สวยงามจะได้นี่ปลาบ่ได้ขี้ลายเลยนี่เด้อจานละ100 100โอ้ ไปเฮ็ดกินได้หลายเนี่ยครับทั้งแกงทั้งปิ้งทั้งออมอันนี้เป็นกบบ่ครับนี่หรือปู
ปูคนค่ะปู
อ๋อไปก้นเอานี่นะ
แมน
อันนี้ก็บ่แม่นแนวหาง่ายๆเนาะหายากเด้อถุงละเท่าไหร่ล่ะครับ50บ่
50 บาทจ้า
50 บาทปูหน้านะครับเด้อปูหน้าขาเจพร้อมนี่ <laughs> กันบ่ขาเจก็บ่เป็นปูหน้าเนาะ
แมน
เอามาเอาเด้อครับเนาะแม่ค้านี่มีเมื่ออันนี้เป็นปูได้อนี่ลาบปูบ่ครับนี่
จ้าลาบปูจ้า
ลาบปูถุงละ20นี่ถูกๆเลยนี่เอา นี่ละเอามายังมาได้ครับเด้อตลาดห้วยเพิงนี่ครับแม่ค้าเพิ่นนั่งนี่แหละนั่งถ่ายพี่น้องนี่เด้อ ทุกวันครับทุกวัน
จ้ามาทุกวัน
ทุกวันเลยเอาขอบคุณหลายๆได้ไหมค่ะเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยแต่สะอ่อนเนาะ ก็เอาน้ำแข็งโปกไว้นะครับบัดนี้นี่โอ้นี่วิธี น้ำแข็งโปกไว้นี่ ครับโอ้งามเด้อ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอาเสียงนกมาหลายแต่เสียงนกฮ้องบ่ มักหยังครับบักกูดบ่นี่บ่ จะ
ขายบักแดง
โอ้บักนาว <laughs> บักนาวแม่ค้าขายน้ำขายบักนาวน้ำบ่ครับบ่ น้ำกับแก้วแล้วถูกๆเนาะ20 บาท30 บาทเอาถูกๆเลย ชูมือเด้อครับเด้อน้ำอยู่นี่ละน้ำเอาอยู่เป็นตาแซ่บเนาะนี่นมใส่นมอย่างดีเด้อเป็นตาแซ่บเด้อ เอาเริ่มแต่30 บาทเนาะ30 บาทเอาคือที่ <laughs> ย่านเขากล้องวะนี่บ่เอาดอกครับเอานี่เด้อเอาแม่ค้าเพิ่น
เจ้าว่าเห็นเลยนะ
โอ้บ่ <laughs> เอามาเลยทุกมื้อครับอยู่นี่เด้อนี่อยู่ตลาดห้วยเพิงนี่ทางลานจอดรถเขามา พี่น้องหิวน้ำก็มาเลยครับเด้อนี่เอาแก้วแล้วถูกๆเลยแซ่บๆเลยเด้อ กาแฟโบราณก็มีบ่
กาแฟโบราณก็มีค่ะ
โอ้โบราณนี่เฮ็ดสดๆเด้อครับเด้อเฮ็ดสดๆเด้อ แบบสดๆให้เฮากินเลยหายากได้แบบนี้เนาะแซ่บเลยนี่เนาะเอานี่แม่ค้าเพิ่นเด้อ ทุกมื้อครับทุกมื้อเอา อันนี้ผู้ซื้อบ่ครับนี่หรือ
จ้าผู้ซื้อค่ะได้นั่งคุยเพิ่น
โอ้ผู้ซื้อ ได้นั่งคุยเนาะ กินหมดแล้ว <laughs> นั่งคุย สวัสดีครับแม่ค้าทำอะไรครับนี่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้เก็บกระปูใส่ถุงไว้ขายค่ะ
โอ้เจ๊กระปูใส่ถุงไว้ขาย
ปู ภูเขาค่ะ ปูคาย
อันนี้บ่แม่นปูน้ำขุดเอาเนาะเป็นปูไข่อยู่ซึ่งเขา
ปอบ ปูคายค่ะเทิงผู้ค่ะ
ปูไข่ปูแดงบ่คุณแม่
จ้าปูแดง
โอ้ปูแดงเนาะครับ
ค่ะ
ปลาก็มี
ปลาคอกั้ง
เท่าไหร่แล้วครับขายถุงเท่าไหร่แล้วนี่
มันติดมากค่ะ มันหน่อยอันนี้
50 บ่หรือ 20
บ อค่ะ ขายอัน20 บาท
20 บาทปูผู้
มันได้เพราะกระเทิน ธรรมดาแบบถุงละ50ค่ะแต่ว่าถุงใหญ่
ปูผู้ปูไข่มื้อนี้ได้มาบ่หลาย
จ้ะได้มาถุงเดียว
ได้มาถุงเดียวขายถุงละ 20ถุงละ 20นี่
ได้เขียด จ้ะถุงเดียวค่ะ
โอ้ถุงเดียวปูไข่นะครับบ่เป็นปูหน้าเด้นี่ปูอยู่ภูเขา
ธรรมดาก็ถุง 50 จ้ะปูค่ายปูภูเขาค่ะ
นี่คุณแม่เพิ่นนี่หายากนะครับนี่หายากเอา20
โตบักใหญ่ค่ะ
บาท20 บาทนี่เอา
ค่ะ
อันนี้ก็แม่นหมดแม่นบ่นี่
ไอ้นี่เป็นเขียดแม่หนาวค่ะเขียดแม่หนาว
โอ้เขียดบักหนาว
ค่ะนี่
เขียดบักหนาว
50 50เขียดแม่หนาวกับมาตะพูคือกันค่ะ
50 เพิ่นเอาไปออมใส่หยังบ่ครับนี่ใส่ผักเสียน
ออม ฮะ
ใส่ผักเสียนหรือออมใส่หยังเนี่ยเฮ้ยบ่แม่น
บ่คือค่ะนี่ออมใจพักออมใจพักใจบักบวบยอดบักบวบ
บ่คือ โอ้นี่ ออมเท่านี้เนาะ
อันนี้เขียดอูค่ะ
เขียดปูปลาไหลก็มี
เขียดอูมีสองถุง
อันนี้ 50 บาทบ่ครับเนี่ย
ค่ะ50ถุง50ค่ะ
50 บาทเป็น เขียดก็เขียดบักหนาว
อันนี้มันเขียดอู
โอ้เขียดอู
อันนี้เขียดอูค่ะ
เอาโอ้
นี่ก็เขียดอู
มันหลายเขียดเนาะเอาเขียดหลายเขียดเด้อเขียดบักหนาว
อันนี้เขียดบักนาว จ้ะ
50 บาทเอา
ค่ะ
มาแม่เขียดบักหนาวครับ
จ้ะหน่อไม้
หน่อไม้จานเท่าไหร่แม่หน่อไม้
แกน50ค่ะ
50 บาทหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้เลี้ยงบ่
หน่อไม้ไรค่ะ
โอ้หน่อไม้อะไรเฮาหดน้ำเอาบ่ครับ
เทิงผู้เด้อค่ะบ่ได้โหดน้ำมันจ้ะ
โอ้ไปเอาเทิงภูบ่ได้หดน้ำเอาธรรมชาติเลยนี่เนาะ
จะออกธรรมชาติแต่มันเป็นยอดน้อยแล้วค่ะนี่ธรรมดาคันออกหน้าฝนมันก็ยอดใหญ่
โอ้ธรรมชาติเด้อ มันน้อย มันก็ใหญ่
ค่ะ
เอา50 บาทเด้อ
จ้ะ
ตลาด
ตลาดห้วยเพิงค่ะ
อำเภอห้วยเพิงนี่เอานี่แม่ค้าเพิ่นเด้อมาอุดหนุนนี่อยู่มอนี่แหละครับ
จ้า มื้อนี้ป้า
เป็นของ
ขึ้นบ่มาเลย
อาหารพื้นบ้านเฮาหาได้ตามธรรมชาตินะครับปลอดภัย
จ้า หาตามพื้นบ้านเขาค่ะนี่
ธรรมชาติปลอดภัย
บ่มียาบ่มีหยังบ่มียาเสพติดค่ะ
บ่มียาบ่มีหยังสารพิษบ่มีเนาะ
บ่ค่ะ
น้องคุณยายเนาะบ่มีเลย
บ่มีเลยอันนี้ของมันนี่บ่มีเลยค่ะ
เอา
บ่แม่นผักปลูกบ่แม่นอันนี้
ครับเอาขอบคุณเด้อคุณยายเด้อ
จ้า
ขายดีขายดีเอานี่ หน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้ไร
หน่อไม้ไหลหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่ สวัสดีครับคงเฮาได้หยังมาเนาะมื้อนี้
หวานต้มไข่ขาว
ผักหวานกับเห็ดขาวเนาะ แต่ก่อนเคยหน่อไม้มาขายหลายๆดีเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ได้เป็นผักหวานกับเห็ดขอนขาวแล้วครับเด้อ <laughs> เอาสวัสดีครับซื้อหยัง
อ๋อผู้ใด
เอาซื้อหยังซื้อหยัง
อ๋อ อันนี้จังไดค่ะนี่
ชุดละ40 บาทจ้ะ
40 บาทห่วยบ่แพงบ่แพง 40
เป็นถุงก็ถุงละ40 บาทนี่ก็40 บาทคือกัน ขามป้อมจ้ะ
บักขามป้อมบักขามสั้นบักขามบ่ยาว <laughs> ถุงละ20 บาท
เจ้ามาขายเอง
บ่ครับผมมาถ่ายคลิปวิดีโอ
โอ้ขาย
40 บาทก็บ่แพงเด้อนี่ครับของแม่ค้าเพิ่นเด้อ เห็ดขอนขาวกับผักหวานนะครับ เห็ดขอนขาวกับผักหวานนี่ เอาอยู่มอนี่แหละเอามาอุดหนุนครับมาอุดหนุน นี่นะครับทุกวันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อยู่นี่สิเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับตามฤดูกาลที่ผมมาเห็นเป็นนั่นก็เป็นหน่อไม้เป็นเห็ด แต่เมื่อนี้ได้เห็ดขอนขาวมานะครับ อันนี้เห็ดขอนขาวนะครับเด้อเอากำลังนั่นนะ40 บาทก็บ่แพงเนาะ
จานละ40 บาท
เอาขอบคุณหลายๆได้แม่ค้าเด้อ
จ้า
ขายดีนะครับขายดีเลยนี่ เดี๋ยวผมขึ้นมาเบิ่งทางผีก่อนบาดนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ
ปลา ให้ปลาหน้าเฮาปลาเข็งปลากา
ค่ะ ปลาค่ะกองละ50 ค่ะ
เอา มาครับ
ปลานิ่มเหรอค่ะ
ปลานิ่นน้อยบ่ปลานิ่นน้อยเนาะบ้าน
กองละ 50ค่ะ50 บาท
แต่เขาเอิ้นปลากา จานละ50
ค่ะ
เอาถือตัวนี่
กองละ 50เอาเนี่ย
มันหลายเด้อนี่ เอาอีกก็ได้ตัว เอาอีกก็ได้นี่50 บาทถือได้มันได้หลายเลย
50 บาท
ได้หลายเด้เอาไม่เอามา <laughs> ผมเสียเลยผม <laughs> โอ้แม่ค้าเป็นงามเลยเด้อ นะ
เออ
ขายเป็นจานเนาะ
เอาค่ะ
บนเป็นจานแล้วเป็นถาดนี่ถาด
เอาแม่ ถาดละ50 บาท
1 2 3 4 5โอ้11ตัวตัวละ5 บาท มานี่เอามาแล้วนี่เอา
เอาขึ้นมาเอา
ผมยังบอกอยู่ผมเสียได้นี่ที่พูดได้ยังมากกว่าปลาไหลบ่ครับ
อันไหนค่ะ
แม่นทั้งปลาไหล
โอ้ได้ปลาไหล <laughs> เอาอีกเอาปลานี่อีกมันถูก50 บาท เอาเลย50 บาทตัวได้ก็ได้นี่
อันนี้ก็แม่น
เขาเอิ้นปลานิ่นหน่อยหรือปลากาก่อน
ปลานิ่นค่ะ
โอ้ปลานิ่นเนาะ คนปลากาอยู่ต่อไม้เนาะ ปลานิ่นหน่อยนะครับ50 บาทคือว่าได้หลายเด้อ อันนี้เอาแล้วนี่คุณพ่อเพิ่นเอาไปแล้ว ย่างไก่มาว่าสิซื้อแล้วแต่ว่าเอาอีกเนาะมันถูก <laughs> เอาแม่ค้าเนี่ย 50 บาท
ก็หาซื้อสิได้เลยค่ะนี่
คือบ่สองโลด <laughs> เสียจะได้ผมก็ได้ เอาดอกบัวดอกบัว10 บาท
เอาเชื่อเหรอมันกองใหญ่
มันใหญ่เลย จิ้งหรีดป่ะครับ
มาแล้วค่ะกอง50 บาท
ของเฮาป่ะโอ้ของแม่ค้าเนาะ
เจ้าจ้า
โอ้แมงตับเต่า
แม่ครับเตา
แมงตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
ลังใหญ่ๆนี่
<laughs> แมงตับเต่า50 บาทป่ะครับบ่
จ้า50 บาท 40 บาทก็ได้
โอ้มันหายากมันหายากเนาะ50 บาทแต่ว่าลดได้เลย40 บาท <laughs> ลดเร็วได้แม่ค้าเพิ่น หน่อไม้ก็มีนะครับเนี่ยเอาถุงละ50ป่ะครับ
จ้า
โอ้50หายากเนาะหน่อไม้เป็นหน่อไม้นะเด้อ
หมดแล้ว
มันหมดแล้ว เชื่อที่ได้มาเนาะคุณยายเนาะ เชื่อที่ได้มาหาหน่อไม้เนาะ ของบ้านเฮาเด้อนี่ของบ้านเฮานี่
ของบ้านเฮาแล้วจ้า
เป็นของที่บ่มีสารพิษเด้อครับเด้อของบ้านเฮานี่ถือว่าถูกละ50 บาทแนวหายากเอาพี่น้องมาตลาดห้วยเพิงเนี่ยมาไปแจกนะครับเด้อเด้อ
ทำไมรถนะ
แม่ค้าเพิ่ นกำลังกินนี่หยังล่ะครับเดี๋ยวนี้
ยังดอกบัว
โอ้ในบางบัวนะบ่ แนวแซ่บตัวนี้ <laughs> บักบัวบักบัวเอา ไข่นกกระทาก็มีครับบ่50 บาท
40ก็ได้
40ก็ได้ลดให้เลย คุณยายลดเร็วเดี๋ยวนี้
บ่ซื้อให้ไหม
ยานโบซื้อให้เอายานโบซื้อให้หน่อไม้เฮาก็มีคือกันเนาะ หน่อไม้ก็มีเห็ดก็มีได้ไข่นกกระทา50 บาทนะครับแต่ว่าคุณยายมาลดให้40 บาท คุณยายโบซื้อน้ำ <laughs> ลดให้เลย ลดให้เลยนี่ครับเห็ดก็มีเด้อ40 บาทบอกคุณยาย
40 บาท
บ่ลด30บ่
บ่
<laughs> บ่จาก50ลดแล้วสิลดลงมาแล้วที่เอานี่ อาหารพื้นบ้านเฮาเด้อเนี่ยเอาคุณยายทั้งสองทั้งสามนี่แหละ ตลาดห้วยเพิงมาเลยครับผักบุ้งกับ10 บาท ถูกมากเลยตลาดบ้านเฮาเนี่ยเอาถือว่าถูก
นี่อันนี้บ่ทันได้ต่อกับรถหา3,000นี่
โอ้อันนี้ผมได้ต่อกับรถให้บ่
รถให้แล้วคือกันนั่นกันนั่นหมู่นั่น
ครับ โอ้คือการผักบุ้งกินคุณยายอยากขาย <laughs> น่าสนใจอยู่ผักบุ้ง ยังสิมาเบิ่งน้ำเด้อผักบุ้งเด้อ เดี๋ยวผมออกมาผมจะมาเบิ่งน้ำมาเอาน้ำ เอานี่ครับเอาลดให้เลยทันทีของคุณยายลดเหมือนที่อ่านได้จังนี่ ลด เพื่ออยากขาย
จะขายมันจะไปเงิน
<laughs> อยากขายเอา
เจ้าของบ่ได้ซื้อนี่แล้ว
ขอบคุณหลายคุณยายขายดีนะครับเด้อนี่ โอ้ย40 บาทลดลงมาจาก50เด้อ <laughs> เอาขอบคุณคุณยายหลายๆครับ สวัสดีครับแม่ค้าของเฮาโอ้หน่อไม้ป้าดโถ หน่อไม้ไล่บ่ครับนี่บ่
แล้วไม่กินซุ่มค่ะ
โอ้จิมซุงจิมซุง เอามีหมดที่กันเด้อหน่อไม้จิมซุงนะครับอันนี้ก็เป็น หน่ออ้อยบ่นี่
แมนค่ะ
หน่ออ้อย20 บาทบ่ครับ
10 บาทจ้า
10 บาทหน่ออ้อยหน่ออ้อยเอาไปแกงเอาไปลวกกินนะครับบักถั่วมีหมดนี่นะ นี่แหละครับของแม่ค้ากำลังเฮ็ดหน่อไม้ขายบักบวบนี่ครับ บักบวบ อันนี้ค่า เป็นบ้านพื้นบ้านเฮานี่แหละเอามาขาย ปลอดสารพิษทั้งหมดนี่นะครับเด้อเอา ยานั่งก็มี บักสะตออีสานก็มีตัวนี้ เอามา เอาขายดีแล้วแม่ค้าเด้อ คุณยายลงห้านมาแล้วครับโตนห้านแล้วบ่ <laughs> โตนห้านแล้วครับบัดนี้ย่านกล้องบ่ ย่านกล้องแล้วโตนห้านบ่คุณยาย อยากอายกล้องบ่คุณยาย โอ้หน่อไม้คุณยายมาขายหน่อไม้เด้อ เอาลงไปธุระครับลงไปธุระบ่แม่นย่านกล้องผมดอก ผักอีตูผักหยังนี่โอ้ยถือ5 บาท10 บาทของคุณยายมันเด้อนี่
จ้า
นี่คุณยายทั้งสองเลยนี่ นั่งอยู่น้ำกันนี่เนาะ
จ้า
นั่งน้ำกันขายผักขาย ถูกๆเด้อนี่เอาเป็นผักบ้านเฮานี่ล่ะ ได้จากบ้านเฮาเด้อผักอีตูผักนางตู มีหมดนี่กำลังออกมาแม่นหยังล่ะคุณยายนี่
บุรพาโอ้
โหระพาโหระพา5 บาท5 บาท5 บาทลดทันทีคุณยายนี่ เอามาอุดหนุนครับตลาดห้วยผึ้ง
เอียงก่อนเครื่องละ20 บาทเครื่องละ20
แม่นางครับเปียงละเศร้า
เครื่องในไก่ค่ะ
โอ้เครื่องในไก่ นะครับเนี่ยคุณยายทั้งสองเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
อ้าวขายผักบ้านเฮาถูกๆเด้อนี่
แม่นค่ะ ผักแกงขมค่ะ
ผักขมผักขม เนี่ยอ่อนกำลังออกหลายตัวนี่หายากเด้อนี่เนาะเอา10 บาทเด้อ นี่คุณยายทั้งสองขอบคุณหลายคุณยายเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับเอา <laughs> งามแต่หัวผักบัดนี้
ค่ะ
กะหล่ำดอก
ลำดอก
อันนี้คือจะเป็นผู้ซื้อเนาะนี่เนาะ
แม่ค่ะแม่
อันนี้ผู้ซื้อได้ครับนั่นผู้ขาย
หนูก็มีได้แต่หนู
โอ้หนู
บ้านเฮาเลย
โอ้หนูพุกบ้านเฮานี่เนาะ
จ้ะ
หนูพุกหนูหน้าได้ครับเด้อ
หนูหน้าค่ะ
เอาหนูธรรมชาติหนูหน้า นะครับหนูหน้าหนูพุกบ่เป็นหนูปากแดงเนาะเอา <laughs> ไม่ใช่หนูห้องอาหารนะครับเป็นหนูนาหนูพุกหนูบ้านตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวละ100จ้า
ตัวละ100 เดียวยังลดให้อยู่ได้100 เดียว <laughs> นี่แม่กามันใจดีเลย ผู้ซื้อได้หยังล่ะครับผู้ซื้อ
มาจะมาถามเอาใกล้ค่ะเราได้ขอบคุณนะคะ
โอ้ได้แต่กระปุ่นมาเท้าไก่เนาะ
หน้า
มาเท้า เอานั่นเดี๋ยวบ่แม่นไก่บ่นั่นพี่จัง
แม่อยู่ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นเปียกอะไรเป็นปูแม่
โอ้จะได้เป็นโต อยากได้เป็นโตเด้อเอา กะลำกะลำกะลำดอก อันละ20 บาทเนาะกะลำ20 บาท20 บาท เชิบ คุณยายมาขายไก่อย่างเดียว
ค่ะขายไก่
เป็นเปียงแล้วเนาะ เป็นเปียงเปียงละเท่าไหร่ล่ะคุณยาย
120
120ตัวหนึ่งก็140แต่คุณยายเอาเป็นเปียงให้ เอาเป็นเปียง นะครับ ขอบคุณหลายคุณยาย มาทุกวัน สวัสดีครับ
ค่ะ
กำลังเตรียม
แกปีกแม่ง ตับเต่าจ้า
โอแมงตับเต่าอันนี้แม่นเหมือนเนาะครับเนาะ
แมงตับเต่าแมงดาเขียด
แมงตับเต่าปูนาปูนา
ก็มี
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
นะถุง20ค่ะตับเต่ากับแมงดา50ค่ะ
<laughs> แมงดาแมงดา
แมงดา
แมงดาได้ล่ะ พูนพูนพูน คุณแม่ห้องไปอยู่พูนเอา แมงดา แมงตับเต่าปูนาถุงละ50บ่ครับ50นะครับเอา50ยังต่อรองได้ <laughs> 50ยังต่อรองได้เด้อ เอาพี่น้องได้แบบนี้เด้อนี่ ให้มาตลาดอำเภอห้วยผึ้งนะครับย่ำบ่ายๆสิได้กิน เอาพวกแมงตับเต่าพวกปูนาพวกแมงดาหน้านี่แหละครับนี่เด้อ เอามานี่นะแม่ค้ากำลังเตรียมให้พี่น้องอยู่นี่เตรียมรอพี่น้อง เตรียมรอผู้ซื้อ
ค่ะ
แม่ค้าเด้อนี่ กำลังแกะ ปีกออกให้อยู่ครับเอา ขายดีนะครับ
ขายดีค่ะ
ครับขายดีนะครับแม่ค้าเด้อเอานี่ครับมาเลยนี่ ตลาดห้วยผึ้งนะครับพี่น้องอยากกินอาหารแบบบ้านๆ สวัสดีครับคุณยาย หลายเลยของคุณยายนี่ป้าหน่อไม้ หน่อไม้สดๆเลยจาน50 บาทบ่ครับนี่50 บาทจะนั่งพร้อมเอาหลายเลยอยู่นี่ ได้หลายหลายหลาย พวกอย่านั่งหน่อไม้เห็ดมีหมดเด้อ ของคุณแม่มันเอา บักแตงก็มีบักทั่ว ไม่ได้อย่างขนมด้วย ขนมหน่อไม้ครับหน่อไม้ก็ที่มัน50 บาทหรือมั้งนี่ อ๋อ นี่ ป้าดโถ
โอ้ยถุงงอกกับพี่จะดอกเลย
สวัสดีพ่อค้า นานๆจะเห็นพ่อค้าผู้ขายบ่นี่ ผู้ขายอยู่บ่ ผู้ขายเอา ผมสนใจแมงตับเต่าวะนี่เนาะ แมงตับเต่าปูนา
นั่นน่ะถุงละค่ะอันน่ะ
ปูนาปูนา ปูนาขาเก๋ กันโมขาโมเก๋บ่แม่นปูนาบ่ครับนี่ผู้ซื้อเด้อเด้อเอาถ่ายผู้ซื้อจักหน่อยครับคนสวยๆต้องถ่ายเอา ต้องถ่ายเอาผู้สวยๆนี่ ได้ดอกผักได้หยังนี่แหละครับขึ้นหลายแต่โซนเซ่เลย กระเป๋ากับแมน กระเป๋าเจ้าของที่ โอ้พ่อค้าที่เห็นได้เนาะโดนๆที่เห็นพ่อค้ามาขายได้นี่เนาะ <laughs> ขายดีพ่อค้าเอาขึ้นมาอีกครับผักบักอือ บักบวบ เอาไข่มดแดงมีแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้
มีแล้วจ้า
เอา
ไข่น้อยค่ะ
โอ้เป็นไข่ฝ่า
50 บาท
เป็นไข่ฝ่า
จ้า
ไข่ใหญ่ๆมันสิออกเดือนเมษามีนา
ไข่น้อยนะ ไข่ใหญ่เมษาเดือน3เดือน4เดือน5
อันนี้เป็นไข่ฝ่าเพิ่นเนาะ ไข่น้อยๆ100 เดียว
50 บาท
โอ้50 บาท
อันนี้40 บาทค่ะ อันนี้ต้มสุกแล้วเนี่ย
40 ต้มสุกแล้ว
จ้า40 บาทจะทอดแกงโลดเนี่ย
40 บาท ลดให้เลยจาก50เป็น40โอ้ได้หลายตัวนี่
แม่ค้าก็จะขาย
แม่ค้าอยากขาย
จ้าแม่ค้าค่ำแล้วจะขาย
ขอให้ได้ขาย
จ้า
อย่านั่งพร้อม
จะนายมี5 บาท
พึบพับพึบพับ5 บาท5 บาท
อันนี้
ย่านาง5 บาท
น้องน้ำไม้3 อันเช้านะจ้า
ฮะ
น้องน้ำไม้3 อันเช้านี่นี่
ใส่
นี่เป็นแถว
โอ้ผมนึกว่าตัวนั้น อันนี้เป็นหม้อหน่อไม้3 อันเศร้าอันละ10 บาท
3 อัน 20
3 อันเศร้า
จ้า
3 อันเศร้า
อันไหน น้ำไม่สดได้ล่ะ
แมนหน่อไม้สดครับ
น้ำไม่สดเด้
เอาไหมครับนี่
อันนั้นเอาย้ายแน่
อันนี้3 อันเศร้าบาทถือได้นี่เนาะ
ย้ายอย่างเมื่อเราขี่จักรยานมา
ห่อละ 10 บาท
เรื่องเมื่อนะ
น้ำบดมาซิมเมื่อกระดาษนี้เนี่ย
ต้องชิมบ่
อันไหนครับ อ่ะ
เปิด
แม่ค้ามาซื้อแม่ค้าคือกัน <laughs> ไล่สดเอาแม่ค้าเนี่ยออกแม่ค้าซื้อแม่ค้า
ไลฟ์สด
โอ้ย10 บาท3 บาท 20 บาทถือเนาะใช่แม่ค้ากัน อยู่ใส่แผงเพ่นน่ะ
โอ้ยอยู่เขาวงจ้า
เอา ผมนึกว่าอยู่เอา อยู่เขาวง เอาเคยไปทายอยู่ เอามาครับมาเข้าไป ผู้ซื้อขายดีเลยแผงนี่ โอ้เป็นตาแซ่บแต่ปลาแดดเดียวโอ้ปลาย่าง จานละ100ป่ะครับ
หาลอยยักษ์
100เนาะ นี่เป็นอาหารพื้นบ้านน้องน้อยเนาะ
จ้า
เขียด
หาเอาจ้าเนี่ย
เขียดหาเอาเป็นพื้นบ้านหาเอา อันนี้ไปใต้ไปขุดเอาได้หน่อยเนาะ เขียด50 บาทบ่ครับเขียด50 บาทบ่เขียด
50 บาท
เอากำลังกินข้าวบ่ครับบ่
มาค่ะมา
แม่ค้ากำลังกินข้าวเอาเสื้อแซ่บเลยครับเด้อเสื้อแซ่บเลย
ไปยำแมงตับเต่าพวก
แมงตับเต่าปูหน้า โอ้มีหอดหนูหน้าบ่นี่หนูพุกหนูหน้าได้ครับเด้อนี่เอา
ไปหาค่ะ
โอ้หนู
กินแล้วมาโลดเด้อ
มาเลย อยากได้หนูไหม
50ค่ะ
<laughs> อยากได้หนูมาที่นี่เลย แม่ค้าเขาวงเลยนี่
ตามด้วยกันก็มัน
แม่ค้าเขาวงครับ บ้านไก่เลี้ยงเคียง ปูน้อยครับนี่ปูน้อย
นี่ละงามค่ะ
แม่นางงามเหนียว เอา อันนี้แม่ง
แมงตับเต่า
โอ้แมงตับเต่าออกกำลังออกหลายเดี๋ยวนี้
จ้ะ
แมงตับเต่าแมงตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
เป็นตาซ้ำ
เป็นตาสั่งคือแมงตับเต่าบ่ <laughs> เว้าคือหมอลำ <laughs> หมอลำก็กำลังกินเข่าวอยู่นะครับเด้อ โอ้ยนี่แล้วหนูนะครับเอาต้องการหนูมาเด้อหนูหน้าหนูหน้าครับ
หนูใส่บ่วง
หนูนาหนูใส่บ่วงไม่ใช่หนูปากแดงเอามาเลยหลายๆอยู่นี่ตัวละเท่าไหร่หรอ100เดียว
150
150เลยครับหนูหน้าหนูหน้า
มีตั้งแต่40 บาท
40 บาทขึ้นไปเอาโอ้หลายเลยขายดีได้แพงนี่ ร้านนี้ขายดี นะครับอันนี้เป็นข้าวปุ้นว่าทางนี้ ขายดีขายดี เตานี่เอาไว้อย่างนั้น ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับ ผู้เข้ามาใหม่ก็ลืมครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ